สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กินข้าวเที่ยงกับ นี่น้ำพริกแมงดานะคะพี่ตุ่นส่งมาให้แล้วก็ ปลาแดดเดียวแล้วก็มีผักนี่ด้วยโอ้ผักนี้แบบน่ากินมากเลยนะทุกคน กรอบมากโอ้กินอันไหนก่อนดีหิว อ๋อ อบมาร้อนๆใส่หม้ออบลมร้อน ร้อนร้อนอันไหนไม่ร้อน ร้อนหมดทุกอันเพราะว่าอบมาพร้อมกัน ข้าวกับน้ำพริก มันเลิศมันเลิศมาก ชอบมากชอบกินค่ะ อร่อย น้ำพริก ปลาร้าใส่อันนั้นด้วยแมงดากลิ่นแมงดา ไปเยอะ อร่อยเวอร์วังวัง ว้า